แดดแรงจริงๆ เลย แดดแรง แรงมาก ไม่เป็นไร สู้ไหว สู้ไหวเนาะ ใครเคยทานแบบนี้บ้าง แต่นาเคยโฮมเจ๊ គេហៅអីเนาะ ภาษาเสียม ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะ ก็น้ำตาลไม่รู้อะ รู้แต่ว่าชอบทาน ราคากี่บาท 5 บาท 5 บาทก็จะมีอยู่สี่ชิ้น ห้าชิ้นเหมือนกัน เนี่ย อร่อย 6 โมงแล้วก็ยังร้อน โอ้ยตายชีวิตนี้ อยากเกิดมาเป็นคนรวยจริงๆ จะได้ไม่ต้องตัวดำ จะได้ไม่ต้องอยู่กับแดดเนาะ จะบอกเลยว่าโคตรเสียดายหวยมากๆ เลย เสียดายจริงๆ ไปที่หลวงปู่สวงใช่ไหม ไปจุดไหนก็เจอ 53 แต่ทำไมเราถึงไม่ซื้อ มันเกิดจากอะไรเนี่ย ก็งงกับชีวิตเหมือนกัน ไม่ยอมซื้ออะ ซัดซะ 57 เนี่ย แบบ โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะบรรยาย ไม่อยากจะบรรยาย 57 ล้วนๆ เขาเรียกว่าต้องเจ็บตัวทุกครั้งอะ เจ็บก็เจ็บ ยอมเจ็บ งวดหน้าเอาใหม่เนาะ ก็อีกไม่กี่วันนะคะ ต้องรอหัวหน้าอย่างเดียว ท่านจะพาไป สารถีพาไป เดี๋ยวต้องไปแก้บนหลวงปู่สวงก่อน ไม่ได้ซื้อ แต่ว่าก็ต้องแก้บนนะคะ เพราะว่าท่านบอกแล้ว แต่เราไม่เอาเอง เขาเรียกว่าเป็นวาสนาของเรา ไม่มีวาสนาเรื่องหวย แต่ก็จะหามาอีก <laughs> ไปแก้บนแล้วก็จะหามาอีกนะ รอลุ้น รอลุ้น แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากไว้ด้วย ช่องน้ำตาลบ้านนา น้องใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะ น้องใหม่ที่เพิ่งหัดทำคลิป YouTube พรุ่งนี้ที่วัดโคกสวาย ทับทันโคกสวายอะ จะมีการทำบุญรวมมิตรเพื่อนๆ ใครที่อยู่ในละแวกของอำเภอสังขะที่พอมาได้ ตำบลทับทันเนี่ย เชิญด้วยนะคะ เชิญมาเยอะๆ นะ มาดูน้ำตาลจะไลฟ์สดให้ดูนะ <laughs> แต่งตัวสวยๆ นะ หรือว่าใครมีคอนเทนต์อะไรน่ะ ทำมาเลยเนาะ ทำมาเลย เดี๋ยวน้ำตาลจะนำเสนอให้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะนำเสนอให้ แต่งตัวสวยๆ โรงทานนะคะ โรงทานพรุ่งนี้ที่วัดทับทันโคกสวาย แต่งตัวสวยๆ เราเจอกัน อย่าลืมนะ โรงทานพรุ่งนี้มาทำบุญด้วยกัน เจอกันนะคะ